ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นัดมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จ1คันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยันม่าร์นะครับ EF393T ตัวล้อทองนะครับตัวนี้เช็คสภาพเก็บงานเรียบร้อยนะครับพร้อมลุยนาได้เลยนะครับตัวนี้เป็นดุมล้อหน้าใหญ่นะครับเป็นยันม่าร์พรีเมียมนะครับรถจดทะเบียนปี 2561 นะครับรถถือว่าใช้งานน้อยครับตัวนี้นัดจัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบครับอุปกรณ์นะครับได้ใบดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับ6ใบ22นิ้วนะครับใบเต็มๆชุดท้ายนะครับ สวยนะครับเก็บงานทำสีเรียบร้อยนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับช่างน้อยพี่ขอดูชั่วโมงไมล์การทำงานหน่อย
ชั่วโมงไม่ขึ้นครับ
ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับอันนี้นะครับพวกลูกหมากนะครับต่างๆเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อไม่เคยตัดท่อนนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ราคาเพียง 315,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทร add ไลน์ได้ที่ 063 นะครับ 3130447 หรือมาชมสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานี รถสวยๆครับสภาพพร้อมใช้งาน39 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ2เพลา4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ระบบนะครับเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้นะ ใครที่สนใจนะครับรถสวยๆนะครับสภาพพร้อมขายพร้อมส่งได้เลยนะครับตัวนี้การันตีนะครับเครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆสมบูรณ์ครับคล่องตัวครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับยันม่าร์ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับในการเข้าเกียร์นะครับมันไม่ต้องมาเข้าเกียร์ที่ตรงข้างตัวนะครับตรงนี้ก็คือเกียร์มันจะไม่ได้อยู่ตรงห้องโดยสารเราเลยนะครับก็จะอยู่ตรงปีกซ้ายปีกขวานะครับซึ่งคล่องตัวมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครได้ไปนะครับรถถือว่าเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับระบบพร้อมใช้งานนะครับ รอบจัดนะครับ พอดีรีวิวตอนฝนตกเลยครับวันนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับของวันที่11นะครับ เอาท้ายทำงานปกตินะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับก็เก็บงานตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนล้อคันหน้านะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ไม่ดังนะครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายครับ สนใจนะครับราคาเพียง 315,000 บาทนะครับสภาพพร้อมส่งได้เลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใครคลิปฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม